สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่องซันพงศิริครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับชูการ์ไกรเดอร์นะครับก็คือแบบว่าชูก้านะที่ผมมีประสบการณ์วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องปรับท้องนะครับปรับท้องลูกชูก้านะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ ลูกชูก้าเราจะมีการปรับท้องจากแม่นมเจ้าของฟาร์มปรับนมอีกทีหนึ่งเพื่อส่งไปยังผู้บริโภคหรือลูกค้านะครับคือแบบว่า เราไปซื้อจากฟาร์มเนี่ยคือเจ้าของฟาร์มจะปรับนมให้เราแล้วนะคือแบบปรับท้องให้น้องกินนมที่เขาต้องการนะ นมที่จะมีให้กินก็มี KRM Royal Canin Coco Cat แล้วก็ Exide นะครับประมาณนี้แล้วก็มีนมแพะหรือนมทดแทนสัตว์อะไรก็ได้นะที่เกี่ยวกับ ให้ลูกสัตว์กินได้นะจะมีคำว่านมทดแทนนะครับก็ ผมจะมาเล่าประสบการณ์โดยตรงเลยประสบการณ์โดยตรงเลยคือว่าผมอะไปรับชูก้ามาช่วงสงกรานต์ครับช่วงสงกรานต์เลยคือไปรับน้องมาวันที่13เมษายนนะครับคือแบบว่าไปรับชูก้ามา จากฟาร์มพี่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น ให้เครดิตนะเพราะว่าพี่เขาส่งจริงอะไรแบบนี้นะครับก็ให้เครดิตพี่เขาด้วยนะครับก็คือผมไปรับชูก้ามาช่วงสงกรานต์คือพี่เขาก็ปรับเป็นนมโรยัลคานินนะโรยัลคานินคือแบบเป็นนมที่มีราคาสูงถึงสูงมากเลยนะที่แบบเป็นนมทดแทนสัตว์คือแบบว่า ผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรที่จะซื้อให้น้องกินได้แบบเยอะขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันก็แพงผมก็เลยแบบอยากปรับนมอ่ะปรับที่แบบลดระดับมานิดนึงอะไรเงี้ยผมก็ จะไปซื้อนมมาปรับท้องชูก้าเองนะครับคือช่วงสงกรานต์นะทุกคนคือทุกคนก็แบบ ไปเขาเรียกอะไรไปกลับบ้านต่างจังหวัดปิดร้านปิดกิจการอะไรช่วงสงกรานต์นะช่วงมันเป็นปกติอยู่แล้วครับเป็นปกติที่เขาต้องปิดกิจการนะคือแบบ ผมก็แบบไม่มีนมจะให้กินผมก็เลย ได้นมจากพี่ที่ซื้อมานะเป็นฟาร์มอะซื้อชูก้ามาเขาจะแถมนมให้ที่ผมได้มานะครับผมจะได้นมมาเป็นซองเล็กๆนะครับซองหนึ่งประมาณกินได้ประมาณวันสองวันนี่แหละประมาณนี้ ซึ่งเขาอะไม่ได้ให้มากินเขาให้มาปรับท้องเองนะครับคือแบบปรับท้องก็คือแบบว่า นมเดิม70นมใหม่30กินสลับไปกินสลับมาให้แบบลูกชูก้าได้แบบลิ้มรสชาติของนมที่เราจะเปลี่ยนด้วยนะครับไม่ได้ว่าเราจะเปลี่ยนไปทีเดียวเลยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนกระทันหันอะหนึ่งเกิดแน่นอนครับที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือน้องจะท้องเสียนะครับคือน้องจะท้องเสียยังไงก็คือจะท้องเสียอย่างเดียวอะแบบ จะอื้อเป็นน้ำอะไรเงี้ยผมก็เคยเจอจิตตกเหมือนกันนะแบบว่าจิตตกแบบว่าเฮ้ยลูกชูก้าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าแบบ ก็คือมันก็แบบ ว่าเขาเรียกอะไรจิตตกนะบางคนซื้อมาเนาะราคามันก็ไม่ใช่แบบว่าจะถูกๆนะครับราคาก็มีราคาเหมือนกันนะครับที่แบบว่าน้องจะอาจสามารถตายได้อะไรได้นะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับคือผมก็ปรับนมแบบกระทันหันเลยคือแบบให้กินนมอีกตัวนึงคือแบบเราเห็นน้องกินได้เราก็ดีใจแบบว่าเฮ้ยน้องกินได้อะแบบ เราก็ดีใจแบบลูกเราไม่ตายแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เรื่องที่จะเกิดคือน้องท้องเสียนะครับคือเราต้องเตรียมรับมือกับการท้องเสียคืออะไรเราต้องมี กล้วย กล้วยน้ำว้าก็คือแบบว่าเราต้องมีกล้วยน้ำว้านะเพื่อว่า ให้ลูกชูก้าแบบกินกล้วยน้ำว้าแล้วท้องจะได้แบบมีการปรับตัวไปด้วยกับนมใหม่นะครับเพราะว่าจะทำให้อึมันแบบแข็งขึ้นนะโอเคแบบอึมันจะแข็งขึ้นที่จะให้กินก็คือมีกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวนะครับกล้วยอย่างอื่นไม่ได้นะกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางผมก็เห็นเขาขายทั่วไปนะแต่เราให้กินไม่ได้นะครับเพราะว่า ชูก้ากินได้แค่กล้วยน้ำว้ากล้วยเดียวนะก็คือแบบที่กินได้นะครับก็คือเราก็ให้กินปนกันไป ผมจะเล่าว่าผมให้กินประมาณตอน1 ทุ่มนะเพราะว่าลูกชูก้าผมท้องเสียเวลา1 ทุ่มนะเพราะว่าผมจะป้อนนม1 ทุ่มช่วง1 ทุ่มด้วยนะครับ1 ทุ่ม5 ทุ่ม8 โมงแล้วก็ประมาณ เที่ยงแล้วก็ประมาณ1 ทุ่มประมาณนี้ประมาณ4 ชั่วโมงนะไอ้4 เวลานะครับ4 เวลาที่ให้ลูกชูก้ากินจนกว่าเขาจะอิ่มนะก็ป้อนป้อนป้อนไป แต่ถ้าปรับตัวผมอะอยากให้เน้นเป็นให้ลูกชูก้ากินกล้วยเยอะๆนะเพราะว่า จะทำให้แบบแข็งขึ้นอะไรเงี้ยนมเราก็แบบลดมานิดนึงบางทีเราก็ไม่ต้องให้นมเลยก็ได้นะบางทีอะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องซันชูก้าเดอร์ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ